สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำฟังก์ชันใหม่ในเขาวงกตใต้ดินนะครับ เป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้เนี่ยไม่สมบูรณ์นะครับ นะอ่ะ มาสำรวจกันต่อครับ ผมลงทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วนะครับ อ่า นี่สำหรับมดสายยิงใช่ไหม ฟังก์ชันนั้นคือ จัดทัพอัตโนมัติครับ อยู่ตรงนี้ ซ้ายล่างนี้นะครับ จัดขบวนอัตโนมัติ แต่ไม่สมบูรณ์ครับ คุณกดจัดขบวนอัตโนมัติแล้วเนี่ย ต้องคอยดูดีๆนะ ว่า <laughs> ลำดับแถวหน้าแถวกลางแถวหลังเนี่ย มั่วหรือเปล่านะครับ ลำเลียงไม่ต้องสนเลยครับ กดอัตโนมัติได้นะครับ อ่ะ รีบไปเร็วๆได้เลยนะครับ อ่า มันอันนี้อันนี้ลำดับถูกต้องนะครับ ไม่มีปัญหานะลำดับถูกต้อง อ่ะ เลือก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  ลำดับการจัดทัพนะครับ อยู่ที่ระยะการโจมตีนะครับ ถ้าผิดตำแหน่ง skill ไม่ออกนะครับ skill มดพิเศษไม่ออก เช่นมดระยะประชิดเนี่ย เอามาอยู่แถวสามเนี่ย skill ไม่ออกครับ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมีเอ๋อหรือเปล่านะครับ ผมใช้อยู่แล้วมันเอ๋อนะครับ เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ นะ สัปดาห์นี้เพิ่งเริ่มนะครับ มามาดูไปด้วยกันนะครับ มาดูไปด้วยกันว่ามันจะเอ๋อไหมนะครับ เอามดระยะประชิดมาอยู่แถวหลังอะนะครับ จบเลยนะ อันนี้ อันนี้ไม่มีปัญหานะครับ ถูกต้องอยู่นะ คุณต้องจำระยะของมดแต่ละตัวได้นะครับ นี่คือข้อสำคัญนะครับ บางคนจำไม่ได้ <laughs> ให้ย้อนไปดูในคลิปเก่าๆนะครับ ผมมีแนะนำอยู่นะครับ ว่าดูยังไงสังเกตยังไงนะครับ พอเล่นบ่อยๆก็จะจำได้เองนะครับ อันนี้เลือกนะอ่ะยังจัดไม่ผิดนะ ยังจัดลำดับตำแหน่งไม่ผิดนะครับนะยังถูกอยู่ ยังถูกอยู่ ถ้าถูกตลอดก็โอเคครับ มันช่วยให้เล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับ คือคุณไม่ต้องมานั่ง จัดขบวนเองนะครับ ให้มัน auto ให้นะครับ เข้ามานะครับ กดที่แมงนะครับ กดโจมตีแล้วกดจัดทัพเนี่ยตรงนี้กดปุ๊บจัดให้ละ แล้วคุณก็ดูมันนิดนึงนะครับ ว่ามัน ลำดับมั่วหรือเปล่านะครับ หนึ่ง สอง สามนะ คือมันเลือกมดมาถูกนะครับ เลือกมดนำมาถูกประเภท ที่ต้องใช้ใน dungeon นั้นๆนะครับ แต่ลำดับบางครั้งมันผิดนะครับ ดูซิจะมีผิดไหม <laughs> ที่ผมเจอคือมันเอาเขี้ยวยักษ์มาไว้ล่างสุดนะครับ skill เขี้ยวยักษ์ไม่ออกนะครับ มั่วนะครับ อ่า จัดใหม่ มดลำเลียงโดยมาก ระยะไกลนะครับ ไม่มีปัญหา อยู่แถวไหนก็ได้นะครับ ปรับ อ่า โอเค จุดสังเกตคือแถวหลังครับ แถวล่างสุด นะครับ อ่ะ เลือก แถวล่างสุดอยู่แถวนี้นะครับ แถวนี้ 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 นะ ดูมดนำของแถวล่างสุดนะครับ ว่า ระยะโจมตีระยะมีผลเนี่ยนะครับ ของ skill เขาเนี่ย อยู่ในระยะ สอง หรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นระยะสอง skill ไม่ออกครับนะถ้าอยู่ในระยะสอง skill ไม่ออก กดจัดอัตโนมัติได้เลยนะครับ ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ โอเค ยังจัดถูกอยู่นะครับ ตายไปตัวหนึ่ง เลือกสอง อ่ะจัดใหม่ มันก็เรียงให้ใหม่นะครับ ตายไปอีกตัว สามารถไปเร็วๆได้นะครับ แล้วก็ถ้ามด ใน ประเภทนั้นน่ะนะครับ เหล่านั้นมันหมดนะครับ เขาก็จะจัดหามด ประเภทอื่นมาใส่ให้เลยนะครับ <laughs> เกลี้ยงเลยเว้ย เกลี้ยงเลยเว้ย โอ้ย เราไม่ต้องเสียเวลานะครับ เราก็แค่ คอยกดจัดทับให้ โอ้โห เกลี้ยง เริ่ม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 มาไกลแล้ว เริ่มมาไกลแล้ว สอง นะครับ ปึ๊บปึ๊บนี่จัดทับนะครับ นี่ดูได้นะครับ ดูได้นี่ระยะ ห้านะครับ อยู่แถวหลังได้สบายนะครับ อุ้ย เกลี้ยงเลย เอ้า ไม่ได้กด เอ้ย จริงๆเลย ใช้มดผิด มัวแต่โม้ <laughs> ไปกดดูเข้าไง แล้วมันไม่ได้ มันไม่จัดคืนให้นะ เสียมดไปสามตัว ไม่เป็นไร ควร เข้านะครับ ควรลงดันเจี้ยนนี้นะครับ เพราะว่า จะได้ของ นะครับ สองอย่างนะครับ นะ เนี่ย นะ อันหนึ่งคือโปรตีนปลุกนะครับ ที่เอาไว้อัพ เอาไว้อัพไอ้ skill ของไอ้ skill เก้านะครับ เอาไว้อัพเลเวล skill เก้า นะครับ อีกอันคือหอยสัง เอาไปแลกซื้อ skill เก้า นะครับ skill เก้าหลังๆนี่ต้องใช้สองอันนะ ต้องใช้สองอันในการแลก ในการเติมอัปเกรดนะครับ ต้องใช้ถึงสองอัน ก็ ธรรมดาครับ เพราะว่ามัน ทำให้มดเก่งขึ้นจริงนะครับ มันก็ ย่อมต้องมีมูลค่าเป็นธรรมดา อ่ะ รักษามดได้สี่หรือยัง หนึ่ง สอง สาม สี่ มดทอง ปั๊บก็ให้ รักษาได้สี่ตัวนะครับ จำได้ไหม อ่ะ จัดกระบวนทัพ ลุย นะครับ แป๊บเดียว แป๊บเดียว ใช้เวลาไม่นานนะครับ ดูซิผมจะไปถึงไหนนะครับ เลือกอันที่แนะนำนะครับ ถ้าเลเวลเท่ากันหมดหรืออันที่แนะนำ มันเติมมดให้เองครับ ถ้าคุณกดจัดทับนะครับ เนี่ย กดจัดทับมันก็จะจัดให้คุณอัตโนมัติ นี่ มดตายมันก็มา โอ้โห เกลี้ยงเลยเว้ย เอาไหม เออ มันจะคัดมดเก่งๆเอามาลุยก่อนนะครับ มดอ่อนๆจะอยู่รอ ทีหลังนะครับ อ่ะ นี่เติมให้เต็ม ส เติมให้เต็ม แนะนำ นี่ นี่เห็นไหมผิดละเห็นไหม มันเอาไผ่นะครับมาอยู่แถวสามเห็นไหมเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ดูผมก็กดโจมตีไปนะครับ ไผ่ระยะมีผลแค่สองครับต้องอยู่แถวหนึ่งหรือแถวสองเท่านั้น นะครับนี่ skill นี้ออกนะครับ skill นี้ออกแต่ skill ที่สองไม่ออก นะครับ skill นี้ไม่เกี่ยว skill นี้นี่นี่ skill นี้ก็ไม่ออก skill สองกับ skill แปดไม่ออกครับถ้าอยู่แถวหลัง เห็นไหมครับนี่คือความมั่ว ของฟังก์ชันนี้นะครับนี่ ต้องอยู่แถวหนึ่งหรือแถวสองนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ <laughs> มดด้วงทองก็อยู่แถวสามไม่ได้ นะครับนี่ ระยะมีผลแค่สองนะครับต้องอยู่แถวหนึ่งหรือแถวสองเท่านั้น นะครับอันนี้อันนี้ได้ระยะสามได้อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ห้าได้นะครับแต่ skill สองจะไม่ออกถ้าอยู่แถวสามนะครับ โอ้ยมันมั่วเห็นไหมมันมั่ว อ่า อ่า นะต้องเอาตัวนี้มาอยู่แถวสามนี่เจอแล้วเห็นไหมครับ เพราะนั้น คุณต้องมีความรู้ในเรื่องของระยะมีผลของ skill มดตัวนั้นๆที่มากพอนะครับ นะถึงจะไปได้ไกลแล้วก็รู้ทัน ความมั่วของฟังก์ชันในเกม นะครับ ไปดูทบทวนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ ลิงก์คลิปเก่าไว้ให้แล้วกัน นะครับการจัดลำดับ แถวหน้าแถวกลางแถวหลังอะไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผม อ้าวลืม <laughs> มั่วอีกแล้ว นี่ระยะประชิด แทงละเอียดมาอยู่งี้ได้ไง โอ้ยมั่ว อืมอยู่ล่างอีกแล้วเห็นไหมเห็นไหม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ปล่อยมันจัดเองมั่วครับ อืมพลาดไปตั้งเยอะเมื่อกี้ อืมรถขับอยู่ล่างได้ แซมจริงเกมโอเค โอ้โหตายเกลี้ยงเลยเว้ย หลังๆโหดครับหลังๆโหดว้ายเหลือตัวเดียว <laughs> ไม่น่า ไม่น่าไปไหนได้ไกล ไม่น่าไปไหนได้ไกล ไม่รอดแน่ๆตัวนี้นะตีไป เรียบร้อยนะครับมาถึงระดับยี่สิบสี่ นะครับโอเคนะครับสรุปนะครับ มีมั่วนะเห็นไหมมีมั่ว คุณต้องดูให้เป็นนะครับผมมีคลิปเก่าที่เคยทำไว้ในเรื่องการจัดทัพการจัดลำดับ ทัพนะครับขบวนทัพ นะไปศึกษามาดูนะไปศึกษาดู แล้วก็ถ้าสงสัยอะไรก็โพสต์ถามเข้ามาได้ครับ ถามในเพจเกมมดก็ได้นะครับ ผมจะแปะลิงก์ของเพจเกมมดไว้ให้ด้วย นะเป็น Facebook นะครับ เพื่อนๆต้องมี Facebook ก่อนนะครับ ก็สมัครเป็นสมาชิกในเพจเกมมดนะครับ ตอบ คำถามนิดนึงตอนสมัครว่าฉัน อะไรยอมรับอะไรเนี่ยนะครับ <laughs> ใช่ป่ะ นะเพื่อจะ แสดงตัวว่าเป็นคนไม่ใช่บอทนะครับ นะ แล้วก็ เวลาเป็นสมาชิกแล้วอยากจะโพสต์คำถามเนี่ยก็โพสต์แล้วก็รอแอดมินอนุมัตินิดนึง เพราะว่าต้องคัดกรองว่า อ่าโพสต์นั้นผิดกฎหรือเปล่า บางคนโพสต์ โฆษณาเว็บพนันเงี้ยนะครับ ไม่ได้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  นะ ผิดกฎนะครับ ผิดกฎหมายด้วยนะครับนะก็รอแอดมินคัดกรองนิดนึง แล้วก็โพสต์ถึงจะปรากฏให้เพื่อนๆในกลุ่มเห็นนะครับ ก็ ถ้า สนใจจะสนับสนุนนะครับ การทำคลิปนะครับ อยากจะโอนเงินมาช่วยก็ยินดีนะครับ ขอบคุณมากนะ มีพร้อมเพย์เป็นเบอร์มือถืออยู่นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง หก ห้า สอง สี่ สี่ แปะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเหมือนกัน นะครับ ขอบคุณที่ติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ